กำลังมองหาแบตสำรองที่พกพาสะดวก ไม่ต้องพกสายชาร์จเยอะๆ แถมดีไซน์น่ารักสุดๆ ใช่ไหมครับ ขอแนะนำ GOOJODOQ ห้าพัน มิลลิแอมป์ มินิมือถือ Power Supply แบบพกพา ตัวช่วยเติมพลังให้มือถือของคุณได้ทุกที่ทุกเวลา รายละเอียดสินค้า มีสายชาร์จในตัว ไม่ต้องพกเพิ่ม มาพร้อมสาย Type-C และ Lightning ในตัว ครบจบในชิ้นเดียว ใช้ได้กับมือถือ แท็บเล็ต หูฟัง ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุปกรณ์ ชาร์จพร้อมกันได้ สอง เครื่อง ไม่ต้องรอคิว ชาร์จอุปกรณ์สำคัญพร้อมกันได้ทันที เล็กกระทัดรัด พกพาง่ายสุดๆ ขนาดแค่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า คูณ ยี่สิบหกจุดห้า คูณ ห้าสิบ มิลลิเมตร และหนักเพียง เก้าสิบเจ็ด กรัม พอดีกระเป๋า หรือถือมือเดียวได้สบาย ดีไซน์น่ารัก รูปทรงแคปซูลมินิ พร้อมผิวสัมผัสโลหะคุณภาพสูง ดูดีมีสไตล์สุดๆ เป็นของขวัญที่สมบูรณ์แบบสำหรับสุภาพสตรี ใช้งานสะดวก มีไฟแสดงระดับแบตเตอรี่ และสายคล้อง ที พี อี นุ่มๆ ให้พกพาง่ายยิ่งขึ้น มี ห้า สีให้เลือก เลือกสีที่ชอบให้เข้ากับสไตล์ของคุณได้เลย อย่าปล่อยให้แบตหมดระหว่างวัน สั่งซื้อ GOOJODOQ ห้าพัน มิลลิแอมป์ มินิมือถือ Power Supply วันนี้ แบตสำรองที่ทั้งสะดวก พกพาง่าย ชาร์จเร็ว และดีไซน์โดนใจ
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ